และพระยาเวห์ทรงให้โยบกลับสู่สภาพดีเมื่อท่านอธิษฐานเผื่อสหายของท่านและพระยาเวห์ประทานให้โยบมีมากเป็น2เท่าของที่มีอยู่ก่อน พี่น้อง พระคัมภีร์ข้อนี้หนุนใจข้าพเจ้ามากนะคะ เราคิดว่าคนในโลกนี้เวลาที่ใครทำอะไรให้เราไม่พอใจเราจะด่าเราจะสาปแช่งเขานะขอให้แบบกรรมนั้นมันตามสนองเธอนะขอให้สิ่งที่เธอทำกับฉันเนี่ยมันย้อนกลับไปหาเธอ7เท่านะนี่คือสิ่งที่คนในโลกทำกันนะคะคือตอบสนองการร้ายด้วยการร้ายกว่าแต่พระเจ้าบอกเราว่า อย่าทำการร้ายตอบแทนการร้ายแต่อธิษฐานเผื่อศัตรูของท่านนะคะพี่น้องถ้าเราอ่านพระคัมภีร์โยบเราจะรู้ว่าสหายของโยบเนี่ยเมื่อตอนโยบอยู่ในความทุกข์ยากลำบากมากทุกใจทุกกายนะคะทุกไปทุกสิ่งเลยเพราะโยบนั้นสูญเสียทุกสิ่งรวมทั้งร่างกายของท่านซึ่งเป็นฝีนะคะต้องเอาขูดเนื้อออกโยบเนี่ยคือตายทั้งเป็น เพราะฉะนั้นท่านมีความทุกข์ใจมากคนเป็นเพื่อนนะคะจริงๆแล้วก็ต้องมาเพื่อหนุนใจกันในเวลาเช่นนี้แต่เพื่อนของโยบมาแล้วกลับบอกว่าเพราะว่าโยบทำผิดเพราะว่าโยบทำบาปสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้โยบเป็นแบบนี้นะหลายครั้งเนี่ยเรามองนะเรามองเพื่อนของเราว่า ชีวิตของเขาเป็นอย่างนี้โอ้เพราะว่าเขาทำบาปกับพระเจ้าแน่นอนเลยเนี่ยคนเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าไปทำอะไรไม่ดีมาแสดงว่าเนี่ยทำบาปต่อพระเจ้าพระเจ้าก็เลยตีสอนพระเจ้าก็เลยยกโทษ พี่น้องอย่าลืมนะว่าในพระคัมภีร์เนี่ยมีอยู่2ครั้งที่ ข้าพเจ้าอ่านเจอครั้งหนึ่งคือคนเนี้ยเป็นโรคแล้วสาวกของพระเยซูก็ถามว่าทำไมคนเนี้ยจึงเจ็บป่วยเขาทำบาปอะไร แต่คำตอบของพระเยซูบอกพวกเขาว่าคนนี้ไม่ได้ทำบาปอะไรเลยแต่ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรตินะคะหมายความว่า บางครั้งสถานการณ์แย่เกิดขึ้นเพื่อพระเจ้าจะเข้ามากู้แล้วพระเจ้าจะสำแดงเกียรติของพระองค์ผ่านสถานการณ์นั้นนะเพราะฉะนั้นพระเยซูได้รักษาคนป่วยนั้นให้หายโรค ทำให้คนได้เห็นพระราชกิจของพระเยซูว่านี่คือการอัศจรรย์ของพระเยซูที่พระองค์ทรงรักษาโรคต่างๆได้นะโดยที่คนนั้น เขาไม่ได้ทำบาปอะไรหรือพ่อแม่ของเขาก็ไม่ได้ทำบาปอะไร และเช่นเดียวกันกับเรื่องของโยบนะถ้าดูจริงๆโยบไม่ได้ทำบาปอะไรกับพระเจ้าเลยแท้จริงแล้วพระเจ้าก็คือยกย่องเขาต่อหน้าซาตานด้วยนะบอกว่าเนี่ยซาตานดูผู้รับใช้ของเราสิโยบเขาดีเขาไม่มีที่ติเลยเขารักพระเจ้าแล้วเขาดำเนินชีวิตสัตย์ซื่อในทางของพระเจ้าจริงๆนะแต่ทำไมโยบถูกการทดสอบทดลองนะเพราะว่ามารซาตานได้ขอฝัดร่อนโยบนะบางครั้งเราใช้ชีวิตดูแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมแล้วเนี่ยฉันน่ะไม่มีตำหนิเลยแต่ดูสิคนเหล่านั้นเนี่ยโอ้ยังทำบาปอยู่เลยนี่ดูฉันสิฉันเนี่ยโอ้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าฉันไม่เคยขาดการอธิษฐานเลยฉันไม่เคยที่จะแบบว่าขาดการช่วยเหลือคนอื่นหรืออะไรเลย แต่เรากำลังยกย่องตัวเองนะ อันนี้คือ ข้อที่เกิดขึ้นกับโยบเช่นเดียวกันนะมันเป็นประเด็นเล็กนิดเดียวนะเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า เมื่อโยบเนี่ยถูกเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยโยบต้องไปแอบทำบาปอะไรแน่นอนเลยเนี่ยพระเจ้าถึงได้ลงโทษขนาดนี้มีบาปอะไรที่เรายังไม่รู้หรือเปล่ามีบาปอะไรที่โยบได้ปิดซ่อนหรือเปล่าสิ่งที่โยบตอบกลับนะคะโยบได้พรรณนายาวยืดเลยว่าข้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยดูสินี่ข้าไม่เคยละเลยคนจนหรือหญิงม่ายเลยข้าไม่เคยขาดในการที่จะถวายข้าไม่เคยขาดสิ่งนั้นสิ่งนี้เลยข้าเนี่ยทำดีตลอดต่อพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้านะซึ่งสิ่งที่โยบทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากแต่โยบตอนนั้นกำลังรู้สึกว่าฉันชอบทำนะฉันเป็นคนที่ชอบทำเนี่ยฉันทำถูกต้องทุกอย่างเป็นคนที่ชอบทำอันนี้คือประเด็นนิดเดียวที่เป็นเหตุให้มารซาตานฟ้องได้นะพี่น้องหลายครั้ง เราทำดีทำถูกต้องกับพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมนะคะแล้วก็เราควรทำอย่างนั้นแต่ท่าทีของเราต้องถูกต้องด้วยนะว่าการที่เรามีทุกสิ่งนี้เป็นเพราะว่าพระคุณของพระเจ้าไม่ได้เป็นความดีของเราแต่การทำความดีของเรานั้นเพื่อเราตอบแทนความดีของพระเจ้าเท่านั้นเราไม่ได้ทำดีเพื่อแลกกับรางวัลหรือแลกกับพระพรที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าสิ่งนั้นเราได้รับแน่นอนนะเพราะนั้นจริงๆแล้วพระเจ้าอวยพรเราก่อนในขณะที่เราไม่ได้สมควรที่จะได้รับเพราะฉะนั้นการเชื่อฟังของเราการทำดีการตอบแทนนะเป็นเพราะว่าเราตอบแทนความดีของพระเจ้านะนี่คือท่าทีที่ถูกต้องแต่หลายคนบอกว่านี่ไงเพราะว่าฉันเนี่ยโอ้โหไม่เคยขาดการถวายสิบลดเลยนี่ไงฉันไม่เคยขาดการดูแลคนขัดสนเลยนี่ไงฉันไม่เคยขาดการอธิษฐานฉันไม่เคยขาดโบสถ์ดูสิฉันดีมากขนาดนี้พระเจ้าก็เลยอวยพรฉัน อันนี้คือท่าที ที่ไม่ถูกต้องหมายถึงว่าท่าทีในความคิดที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะนั้นเราต้องระวังนะเพราะว่าท่าทีเช่นนี้ไม่ต่างกับฟาริสี หรือพวกสะดูสีพวกที่เคร่งครัดในกฎระเบียบแล้วคิดว่าพระเจ้าอวยพรเพราะว่าพวกเขาเคร่งครัดแต่หัวใจของเขายังดูถูกคนอื่นว่าอีคนเก็บภาษีนั้นเนี่ยคนบาปทำไมพระเยซูไปยุ่งกับคนบาป พี่น้อง บางครั้งเราทำดีถูกต้องทุกอย่างนะแต่เสียอย่างเดียวก็คือเรากล่าวโทษพี่น้องของเราเองว่าคนนี้เขายังไม่บริสุทธิ์คนนี้เขายังล่วงประเวณีคนนี้เขายังไม่เป็นคนที่น่ารักเลยนะ พี่น้องแค่เราตำหนิคนอื่นนะความดีของเราก็มันหายไปหมดแล้วนะเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าคือพระเจ้าดูริมฝีปากของเราด้วยถ้อยคำที่เราพูดมันออกมาจากใจของเราเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ดูแค่การกระทำของเราว่าเราทำถูกต้องทุกอย่างแต่พระเจ้าส่องดูที่หัวใจของเราว่าเรามีความคิดต่อคนนี้แบบไหนเรามีท่าทีต่อคนนี้แบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนของโยบนะกล่าวโทษโยบว่าเพราะโยบทำบาปใช่ไหมโยบทำบาปเป็นการกล่าวโทษพระคัมภีร์บอกว่าโอ้พระเจ้าโกรธสองคนนี้มากเลยที่มองพระเจ้าแบบผิดๆนะว่า เพราะว่าโยบทำบาปพระเจ้าก็เลยลงโทษโยบขนาดนี้นะนี่เป็นความบิดเบือนแล้วก็ความผิดเพี้ยนตามความคิดของมนุษย์นะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยโกรธเพื่อน3คนของโยบด้วยนะแต่พระเจ้าจะไม่เอาโทษนะโดยการที่ให้โยบนั้นอธิษฐานเผื่อนะพี่น้องพระเจ้ากำลังทำอะไรในโยบนะพระเจ้าทำสิ่งนั้นเช่นเดียวกันกับเรา พระเจ้าบอกว่าให้เราอธิษฐานเผื่อศัตรูของเรานะอย่าตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายเพราะฉะนั้นโยบก็โกรธเพื่อนของตัวเองมากนะเพราะว่าโยบเนี่ยอยู่ในความทุกข์ใจของตัวเองนี่พอแล้วยังเจอเพื่อนมากล่าวโทษมากล่าวในสิ่งที่โยบไม่ได้ทำด้วยนะพี่น้องโอ้โหยิ่งวิบยิ่งโกรธมากเลยนะคะแต่พระเจ้าต้องการเคลียร์ชีวิตของโยบเพราะว่าพระเจ้าต้องการอวยพรโยบเพราะฉะนั้นพระเจ้าเคลียร์นะคะด้วยการที่บอกว่าโยบอธิษฐานเผื่อเพื่อนของเจ้านะคะแล้วเมื่อท่านอธิษฐานเผื่อสหายของท่านพระเจ้าก็ประทานให้โยบนั้นกลับมีมากเป็น2เท่าของที่มีอยู่ก่อนโอ้โหพี่น้องนี่คือความอัศจรรย์นะคะก่อนที่เราจะขอพระเจ้าให้อวยพรให้กับเราพี่น้องพระเจ้าบอกว่าถ้าท่านยังโกรธเคืองใครอยู่ กลับไปคืนดีกลับไปยกโทษกลับไปเคลียร์กับเขา เพื่อที่จะไม่มีสิ่งใดขัดขวางนะพี่น้องบางครั้งเนี่ยเราเจอคนที่ไม่น่ารักนะไม่ว่าจะอาจจะเป็นที่ทำงานในครอบครัวเราหรือที่โบสถ์ก็เช่นเดียวกันนะพระเจ้าจะอนุญาตให้เราเจอกับคนที่ไม่น่ารักคนที่ทำให้เราเนี่ยเสียหายคนที่ทำให้เราเจ็บปวดเพื่อพระเจ้าจะทดสอบจิตใจของเรานะพระเจ้าจะสอนเราในจุดนี้ว่า ไม่ว่าคนนั้นทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวแค่ไหนไม่ว่าคนนั้นจะทำให้เราเสียหายแค่ไหนเราต้องเรียนรู้ในการยกโทษและอธิษฐานเผื่อคนนั้นพี่น้องอย่าลืมว่าเราเติบโตไม่เท่ากันนะคะ เราเป็นคนที่เติบโตแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ดีที่เจ๋งแล้วเนี่ยพี่น้อง การทดสอบที่หนักก็คือการรู้จักให้อภัยศัตรูของเรานะถ้าเราทำสิ่งนั้นได้เนี่ยโอ้สิ่งอื่นก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายมากถ้าเรารู้จักในการที่จะคุมปากของเราไม่ให้ว่าร้ายคนอื่น พี่น้องถ้าเราทำสิ่งนั้นได้สิ่งอื่นก็ง่ายมากนะเพราะฉะนั้นบางครั้งสิ่งที่ปิดกั้นพระพรเราบางครั้งสิ่งที่ทำให้เรานั้นวุ่นวายในชีวิตก็อาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ได้ที่สิ่งที่เราพูดออกไปนะเราพูดเรายังมีใจตำหนิคนอื่นเรายังมีใจที่โกรธคนอื่นขมขื่นกับคนอื่นไหมปากของเราเนี่ยยังไม่รู้จักการยับยั้งไหมพี่น้องบางครั้งสิ่งเล็กๆแค่นี้มันสามารถปลดล็อกพระพรในชีวิตของเราได้เลยนะเพราะว่าข้าพเจ้าเคยผ่านจุดนี้มานะช่วงนั้นไม่เข้าใจเลยว่าโอ้ทำไมอะไรเนี่ยมันเกิดปัญหามากมายหลายอย่างนะแล้วพระเจ้าก็บอกในเรื่องของคำพูดว่าให้เราหยุดพูดถึงคนนี้พี่น้องเมื่อข้าพเจ้าหยุดพูดแล้วก็กลับใจ แทนที่เราจะพูดตำหนิเขาแล้วว่าเขาให้คนอื่นฟัง พี่น้องอธิษฐานเผื่อนะอธิษฐานเผื่อที่เขาจะเข้มแข็งเขาจะมีกำลังที่มาจากพระเจ้าแล้วเขาจะเลิกทำบาปเขาจะเลิกนิสัยแบบนี้ที่มันยังเป็นเด็กนะพี่น้องอธิษฐานเผื่อขอพระเจ้าสำแดงให้กับเขาเราอย่าเอามาตรฐานของตัวเองนะไปสร้างมาตรฐานให้คนอื่นแล้วเวลาที่คนอื่นทำไม่ได้เราก็ตำหนิเขาว่าเธอยังใช้ไม่ได้เธอยังไม่ดีพอนะพี่น้องเราทุกคนอยู่ในมาตรฐานของพระเจ้าเราเองก็ไม่ได้ perfect 100% นะเราก็ยังมีจุดที่เราต้องแก้นะอย่างน้อยก็เรื่องปากของเรานี่แหละที่เรายังตำหนิคนอื่นอยู่นะถ้าเรายังไม่หยุดตำหนิคนอื่นเราเองก็ยังไม่ได้ต่างจากเขานะคะเพราะนั้นพี่น้องทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำนะคะคืออธิษฐานเผื่อศัตรูของเราอธิษฐานเผื่อแล้วเมื่อเราทำสิ่งนั้นด้วยความเต็มใจด้วยความจริงใจนะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าพระพรของเราจะได้รับการปลดล็อกทันทีนะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ